ที่ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวเมื่อล่าสุดวุ้นเส้นวิริฒิพาภาภักดีประสงค์ได้โพสต์อินสตาแกรม VJWOONSEN เผยภาพร่วมเฟรมกับไอซ์อภิศักดิ์เครือคงคาและคาริสาสปริงเกตเพื่อพบปะพูดคุยกันในวันว่างๆ โฟกัสไปตามมอกันเมื่อได้เห็นแหวนเพชรเม็ดโตบนนิ้วนางข้างซ้ายของไอที่ส่องแสงระยิบระยับกระแทกตาสู่ดะแถมแคปชั่นยังชวนลุ้นโดยวุ้นเส้นได้เขียนแสดงความยินดีไว้ว่า I'm so happy for you APITSADA you deserve the best แหวนเพชรท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนๆที่ต่างก็เข้าไปคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการเตรียมตัวสละโสดของไอซ์จริงหรือไม่และหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นเป็นใคร แต่เมื่อเข้าไปส่องสตอารีไอจีก็พบว่ามีคลิปแซวกันขำๆว่าไม่เห็นเปิดตัวสักทีไอที่นั่งข้างแฟนหนุ่มของวุ้นเส้นอยู่พอดีเลยแกล้งโผไปซบฝ่ายชายบอกว่าคนนี้ทำเอาคาริสาถึงกับแพลนกล้องไปหาตัวจริงอย่างวุ้นเส้นพร้อมกับพูดแซวทันทีว่า ใจกว้างเหมือนกันนะคะโดยก่อนหน้านี้สาวไอซ์เปิดเผยกับสื่อว่าสถานะของหัวใจตอนนี้มีคนคุยแล้วก็คุยกันมาได้สักพักใหญ่เป็นหนุ่มนักธุรกิจอายุมากกว่ารู้จักกันเพราะว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกฝ่ายเป็นผู้ชายสุขุมเก่งตัวเลขซึ่งตรงกันข้ามกับไอซ์ที่มาสาย entertain รู้สึกว่าเขามาเติมเต็มให้กันและกันแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดตัวเร็วๆนี้